เอาเลย
อ้าวอะไร
เอารีวิว
อ้าวอันนี้
เออ
อันนี้คือ
หัวเครื่อง GX35 เครื่องเบนซิน
หัวเครื่อง อะไร
เครื่องยนต์เบนซิน GX35
โอเค
เครื่องตัดหญ้านะครับ
มีแต่หัว
นะฮะ
นะฮะ
นะคะกันเลย
นะฮะ
อันนี้สั่งมาจาก
สั่งมาจาก
เตาต่อ
TikTok นะฮะ
เร็ว
นะฮะอย่า
แกยา
อย่า
ภาษาเทพภาษาเทพ ตื่นเต้นสาว
หน้าแบบจอด
ถูกไหม
ตื่นเต้นสาว
เอื้อ
ลา
อย่างเท่
อ๋อเหรอวะ
เห็นสั่งของ TikTok
ไหนดูสิ บางแรงจัง สวยไหม
ไงใบไงหรือปีนไง
ยังไง
2 วัน
2 วันถึง
อู้สวยว่ะ
มันมาจาก มึงกอ
รอจาก
มาจากเมืองกอก
สวยสวย
เออเนื้อมันสวยนะ
เนื้อมันสวยมันดูดีเยอะเลย
อันนี้อะไรนะ เครื่องอะไรนะ
GX35
GX
GX35
สกาแต่คาราชิเรียคาราสเตล คีรา
รับประกัน 7 วัน
ด้วย
รับประกัน7
เอาก็ยังดีนะ รับประกัน 7 วัน บางร้านเขาไม่รับประกันนะจ๊ะ
ไม่รับประกัน
สวยสวยสวยไหม ไม่รู้หรอกสวยหรือไม่สวยอะขอให้ส่งของตรงปก เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูว่าเสียงเป็นยังไงนะคะ
ตาร์ทเลยปะ
สตาร์ทได้เลยจ้ะ
อะไรนะ
โอเคพอละ
จบไหม
โอเค ใช้ได้